เนื้อหาต่อไปนะครับ เราจะพาติดตั้งโปรแกรม roboform นะครับ ซึ่งโปรแกรม roboform นี้มีประโยชน์ในเรื่องของการจดจำรหัสล็อกอินของเว็บไซต์นั้นๆนะครับ และสามารถเชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ต่างๆ ได้โดยเพียงคลิกเดียวครับผม นอกจากนี้ยังสามารถจะจดจำฟอร์ม เนื้อหาประกาศ ข้อความต่างๆ ที่ใช้ในการโพสต์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาในการพิมพ์ใหม่ครับผม ก่อนอื่นเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เป็น Google Chrome นะครับ คลิกเข้าไปครับผม เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ Powerlist Group จากนั้นเลื่อนลงมา ครับผม ต่อไปเลยนะครับ เข้ามาที่เมนูสมาชิกครับผม จากนั้นล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกครับ รหัสสมาชิกเราก็มีอยู่แล้วนะครับ คลิกเข้าสู่ระบบครับ ต่อไปครับผมเลื่อนลงมาที่เมนูดาวน์โหลดโปรแกรมช่วย ต่อไปครับผมคลิกดาวน์โหลด ที่โปรแกรม roboform เลยครับ ต่อไปครับ ก็จะเข้าที่เว็บ MediaFire นะครับ เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมครับ คลิกที่ดาวน์โหลดโปรแกรมเลยนะครับ รอ โหลดโปรแกรมแป๊บนึงนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คลิกเข้าไปที่โปรแกรมเลยนะครับ โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดลงมาครับผมก็คือ roboform นั่นเอง จากนั้นจะเข้าสู่โปรแกรม WinRAR นะครับ ที่เราแตกไฟล์ออกมาครับผม คลิกที่เมาส์ชี้ที่ Extract to ครับผม แล้วก็คลิก จากนั้นครับ คลิกโอเคเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผม ปิดไปครับ แล้วปิดไปครับ จากนั้นก็มาที่ My Document ของเรานะครับ เข้ามาที่ดาวน์โหลดครับผม จากนั้นมาที่ โฟลเดอร์ที่เราแตกเมื่อกี้นะครับ ก็คือ roboform ครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นมาที่ตัวติดตั้งโปรแกรมครับ เป็นชื่อว่า roboform Setup ดับเบิลคลิกครับ จากนั้น yes ครับ รอสักครู่ครับผม จากนั้นคลิก next ครับ ไม่ต้องเลือกไฟล์ ไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะครับ คลิก install เลยครับ install อีกรอบครับผม ต่อไปเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งอะไรก็ได้นะครับ มาคลิก next ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปเราจะทำการเป็นการแคร็กครับผมแคร็กโปรแกรมเพื่อให้ไม่มีวันหมดอายุครับ ก็ไปที่ที่เราแตกไฟล์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดครับผม ไปที่โฟลเดอร์ roboform เหมือนเดิมครับ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ไฟล์ rf7.patch ครับผม แล้วก็กด yes ครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วจะมีคำว่า press any key to continue ครับผม กดดับเบิลกด enter ครับผม เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จพิธีครับผม แค่นี้เราก็จะมีโปรแกรม roboform ติดไว้ในเครื่องนะครับ เพื่อใช้ในการดันกระทู้อัพกระทู้แล้วก็ใช้ในการโพสต์นะครับ ลักษณะของโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ลองเข้าไปที่เว็บ Google ก่อนนะครับ นี่คือลักษณะของโปรแกรมนะครับ จะอยู่บาร์ด้านล่างครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้สักหนึ่งอย่างนะครับผม ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราครับผม ก็คือเว็บไซต์ Powerlist Group ครับ ไปที่เว็บไซต์ครับ ไปที่เมนูสมาชิกเลยนะครับ ทำการออกระบบกันนะครับ กด Home จากนั้นเข้าสู่เว็บไซต์ใหม่รอบครับผม เราจะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่อีกรอบนะครับ เข้ามาที่เมนูสมาชิกครับผม จากนั้นทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบครับ คลิกเข้าสู่ระบบครับผม จากนั้นระบบของโปรแกรม roboform จะถามว่าให้เซฟข้อมูลล็อกอินหรือไม่ครับผม กดเซฟนะครับเพื่อบันทึกข้อมูลในการล็อกอินครับ ระบบจะถามหารหัสความปลอดภัยนั่นก็คือรหัสผ่านที่เราตั้งไว้เมื่อตอนเราลงโปรแกรมนะครับ คลิกโอเคครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ลองปิดโปรแกรมครับผม สมมุติว่าเราจะเข้ามาที่เว็บของเรานะครับ เว็บไซต์ของเรานั่นคือ Powerlist Group ครับผม คลิกที่ Login ครับผม จากนั้นคลิกมาที่ Powerlist Group ระบบของโปรแกรมจะเข้าเว็บไซต์ที่เราทันที แล้วก็ทำการล็อกอินให้อัตโนมัติเลยครับ คอยดูนะครับ นี่เนี่ยเรียบร้อยครับผมทำการล็อกอินให้เราเรียบร้อยเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้การติดตาม ในการสอนครั้งนี้ครับผมขอบคุณทุกคนครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ